สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ผมหนุ่มออนทัวร์พาเพื่อนๆมาที่ จังหวัดสมุทรสาครครับ มาชมบารมียันตะกร้อ อันเลื่องชื่อ วัดกาหลง หรือวัดหลวงพ่อสุด ก็จะอยู่เส้นพระรามสองมุ่งหน้า แยกวังมะนาว จังหวัด เพชรบุรีนะครับ วัดกาหลงตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบ หมู่หนึ่ง ตำบลกาหลง อำเภอเมืองสมุทรสาครครับ วัดกาหลงเป็นวัดราษฎร์ สังกัดคณะ สงฆ์ฝ่ายมหานิกายครับ ในพื้นที่ตั้งของวัดกาหลงนี้จะเป็นที่ลุ่ม เป็นผืนป่าไม้โดยรอบ ในสมัยนั้นได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพ เห็นว่าในบริเวณนี้เหมาะในการสร้างวัด จึงได้ชักชวนชาวบ้าน ญาติโยมในละแวกนี้สร้างวัดกาหลงขึ้นในราวปี สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครับ และได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่ ตำบลบ้านกาหลงมาช่วยดูแลวัด ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น และได้ตั้งเป็นวัดในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด ครับ
ทาน พร้อมยา ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ
ครับเพื่อนๆ มาชมด้านในมณฑปของวัดกาหลงนะครับ ด้านในก็ จะ ประดิษฐาน ปูนปั้นหลวงพ่อสุด หลวงพ่อวัดกาหลง พระพุทธชินราชนะครับ หลวงพ่อทอง พระศิวลี หลวงพ่อโสธร และพระประจำวันเกิดนะครับ ประวัติของหลวงพ่อสุดนะครับ หลวงพ่อสุด สิริธโร หรือพระครูสมุทร ธรรมสุนทร บิดาของท่าน ชื่อนายมากมารดาชื่อนางอ่อนศรีครับ ครอบครัวของท่าน เป็นชาวนาอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หลวงพ่อสุด ท่านเกิดเมื่อวันที่เจ็ด พฤษภาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตอนท่านอายุได้สิบหกปีท่านได้บวช บรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดกลางพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ในวันที่สิบหกเมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดครับ โดยมีท่านพระครูเมา เป็นพระอุปัชฌาย์ และหลวงพ่อสุดให้ความเคารพนับถือเป็นอันมาก เพราะเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นอาจารย์ของท่านครับ เมื่อ บวชเป็นเณรได้ระยะหนึ่ง หลวงพ่อสุดท่านได้ ออกเดินธุดงค์ จากร้อยเอ็ดมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เพื่อแสวงหาความรู้ทางด้านธรรมและ เรียนวิชาอาคมต่างๆ และท่านคงจะมาบวชเป็นพระภิกษุ สงฆ์ที่วัดกาหลงนี้เอง เพราะในปีพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านอายุได้สามสิบหกปีครับ และท่านได้สอบนักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนวัดกาหลง ต่อมาได้เป็นเจ้าอาวาสของวัดกาหลงในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ หลวงพ่อสุดถึงแม้ท่านจะไม่ใช่คนสมุทรสาครนะครับ แต่ชาวบ้าน สมุทรสาครก็นับถือท่านรักใคร่ท่านเป็นอย่างมาก เพราะท่านได้ช่วยเหลือ และให้ความเมตตา แก่ชาวสมุทรสาคร ท่านจึงเป็นที่รักของลูกศิษย์ลูกหา และชาวเมืองสมุทรสาครครับ ครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ด้านนี้ก็เป็น สระ สิริร่างของหลวงปู่นะครับ ด้านบน แล้วก็จะมีประวัติของ ขุนโจรตี๋ใหญ่นะครับ ที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์พ่อสุดนะครับ ปัจจุบันทางวัดกาหลงได้นำร่าง ที่เป็นโครงกระดูกของหลวงพ่อ มาบรรจุไว้ในโลงแก้ว ตั้งให้ประชาชน ได้มากราบสักการะขอพรกราบสักการะขอโชค ที่ชั้นสองศาลาการประเรียนนะครับ หลวงพ่อสุดท่านได้เรียนวิชาอาคม จากหลวงปู่เมา วัดกลางพนมไพรสมัย หลวงพ่อ ยังเป็นสามเณรครับ และหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เมื่อหลวงพ่อรุ่ง สร้างเหรียญในปี สองสี่แปดสี่ หลวงพ่อสุด เป็นเจ้าคณะตำบล หลวงพ่อรุ่งได้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกของท่าน หลวงพ่อสุดได้อยู่ในพิธีการปลุกเสก เหรียญในครั้งนั้นด้วยเช่นกันครับ และหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับ ด้านยันตะกร้อของหลวงพ่อสุด ที่ลงอักขระภาษาขอม เขมรและลาว มีอักขระใจความว่า จะกระสุนก็ดี จะไฟก็ดี ก็ไม่สามารถจะทำอะไรเนื้อหนัง และกระดูกได้ ขุนโจรเรืองชื่อตี๋ใหญ่เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อสุด วัดกาหลง ตี๋ใหญ่มักจะเดินทางไปมาหาสู่ กับหลวงพ่อสุดบ่อยครั้ง ตี๋ใหญ่มีของดีคือผ้ายัน กับตะกรุด ของหลวงพ่อสุดไว้ป้องกันตัว จนมีเสียงล่ำลือกันว่าตี๋ใหญ่มีวิชาอาคมล่องหนหายตัวได้ มีเรื่องเล่า ถึงวันที่ตี๋ใหญ่เสียชีวิต ก่อนที่จะไปหลบซ่อนตัวตี๋ใหญ่ได้สั่งให้ลูกน้อง ขับรถพามาหาหลวงพ่อสุดที่วัดกาหลง เพราะต้องการมาขอผ้ายันและตะกรุด แต่มาแล้วไม่พบหลวงพ่อ จึงเดินทางกลับ ระหว่างทาง ตี๋ใหญ่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจถล่มด้วยอาวุธสงครามเสียชีวิตในครั้งนั้นครับ
ครับวันนี้เรามาเจอน้องวันนี้ก็
ครับ
จะมาสอบถามนะครับวันนี้มากันกี่คนครับเนี่ย
มา ห้า คนครับ
อ๋อมาทั้งหมดห้าคนเนาะ
ใช่ ห้า คนครับ
นี่ก็เป็นไงครับหลวงปู่นับถือหลวงปู่มากเลย
ใช่ครับ มาแต่เป็นคนเชียงใหม่ครับ
อืม ฮะ อ๋ออยู่เชียงใหม่
ใช่
รับราชการด้วย
รับราชการอยู่ที่ดอนเมืองครับ
อ๋อครับครับแล้วตอนนี้มีรุ่นอะไรบ้างที่แขวนอยู่ครับ
อ๋อ ผมแขวนรุ่นปี หนึ่งเจ็ด ครับ
โอ้หนึ่งเจ็ดเลยเหรอโอ้สุดยอดสุดยอด
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อปีหนึ่งเจ็ดนะครับ
ใช่ ใช่
ก็หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ก็ถ้ารับราชการนะมาทุกปีจะดี
ๆใช่
มาทุกปีไหมครับ
อ๋อ นี่เพิ่งมาครั้งแรกครับ
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกดีเลยดีเลย
ใช่ ก็อยากจะมานานแล้วครับ
อืม
แต่ว่าหาโอกาสวันหยุดวันนี้ครับ
ครับโอ้ดีเลยดีเลย
ก็เลยได้มาใช่
ก็ยังมีนะแต่รุ่นรุ่นที่ไม่ทันอ่ะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ใช่ ใช่
เหมือนกันเลยกับรุ่นที่ทันอ่ะนะ
ใช่แต่ทุกรุ่นนี้เท่าที่รู้มานี่ปาฏิหาริย์ทุกรุ่นเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่ปฏิหารย์ทุกรุ่นเลย
ใช่
นี่ก็ มากันห้าคนมีกันทุกคนปีหน้ามาอีกไหม
ใช่ครับ มาครับว่าจะมาทุกปีครับครับ
อ๋อครับมาทุกปีเลยเนาะครับดีดีดี
ใช่ครับ
ก็ยังไงก็ขอบคุณน้องมากเลยที่ให้ความรู้เนาะยังไงก็
ครับ ครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณน้องชายทั้งสามที่มาจากเชียงใหม่ด้วยครับ ทางด้านรูปเหมือน หลวงพ่อสุด ก็เสร็จเต็มองค์เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแค่ฐาน ด้านล่างที่ยังไม่ได้เทปูนนะครับ ก็จะมีงานทุกๆปี ทางด้านเต็นท์ กองอำนวยการของวัดกาหลง ก็ยังมี ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลของ หลวงพ่อสุด อยู่ทุกวันนะครับเพื่อนๆ ทางด้านนี้ ก็จะเป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อ อีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาขอพรหลวงพ่อด้วย และได้มาถวายสังฆทาน ทำบุญไหว้พระ ในวันนี้ด้วยครับ หลวงพ่อสุดท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมอายุท่านได้ แปดสิบเอ็ด ปีครับ หลังจากที่หลวงพ่อสุดมรณภาพแล้ว มีการเผาศพท่าน เป็นข่าวโด่งดัง ทางนั่นหน้าหนังสือพิมพ์รายวันหลายฉบับนะครับ เพราะว่าเผาศพท่านไฟไม่ไหม้ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากครับ ไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าว เป็นชิ้นๆ แบบการเผาทั่วๆไป
วันนี้คนมาเยอะไหมหนู
ก็พอได้ครับเรื่อย
อืม นี่หลวงปู่ คนนับถือเยอะเนาะ
ๆเยอะครับเยอะ
ครับ แต่ช่วงนี้ออกอะไรมั่ง
ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็คนน้อยๆหน่อย
ของ อืมน้อยหน่อยก็ช่วงโควิดนะ
ครับผม
ครับ มาทุกวันเลย
ก็แต่ก่อนมาทุกวันแต่พอเปิดเทอมก็มาแค่เสาร์อาทิตย์
อืมเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ดีเลยดีเลย นับถือหลวงปู่มาก
คนที่นี่
เคย อืมเด็กเกิดที่นี่เลย
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ อันนี้มีแผนอะไรมั่งอะ
ก็ห้อยรูป
ล็อกเก็ต
ใช่ใช่
อ๋อล็อกเก็ตหลวงปู่ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยครับ
อืม ดีเลยดีเลยมาช่วยหลวงปู่ คนยังน้อยๆอยู่เนาะ
ใช่พรุ่งนี้ก็น่าจะเยอะวันเสาร์ยังน้อยอยู่
ครับอืม
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคนแน่นทุกวันก่อนโควิดนะครับ
ครับ ดีเลยดีเลย เออ องค์ใหญ่เสร็จแล้วก็ยังเงียบอยู่ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็
ตอนนี้ก็ทำฐานนะครับ
อืมแล้วจะมีหลังคาไหม
ไม่มีไม่น่ามี
ครับอืมจ้ะโอเคเลย แล้วก็ มีเหรียญใหม่ๆที่ ตอนนี้ก็ อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทหมดเลย
ก็ถ้าเป็นพวกเนื้อพิเศษหรือว่ามีเลขโค้ดอะครับมันก็ จะราคาสูงขึ้นหน่อยแต่ถ้าแบบนี้ก็หลักร้อยเพราะมีเลขโค้ดมีจำนวนการสร้างครับ
อื ม ครับ ครับอ๋อเป็น
ก็ราคาสูงสูงตามเนื้อครับ
อืมเป็นย้อนยุคเนาะพวกตะกรุดนี่ล่ะ
ครับผม ตะกรุดก็เป็นยันต์ตะกร้อครับปั๊มลงในแผ่นทองแดง
ยัน อ่าก็
ดอกละหนึ่งร้อยครับ
ดอกละหนึ่งร้อย
ครับเล็กใหญ่เท่ากันครับดอกเล็กดอกใหญ่ราคาเดียวกัน
ครับ อืมเสือเพ่นก็หนึ่งร้อย
ครับผม
อ๋อครับผมในในเพื่อนๆที่สนใจก็มานะมาเช่าบูชาที่วัดได้เลยนะครับ
ครับผม
องค์ละหนึ่งร้อยเท่านั้น
แท้แน่นอนครับ
อืม
ออกจากวัดหมด
ครับออกจากวัดหมดเลยไม่ไม่ทันหลวงปู่แต่ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับอืม
ใช้ได้ทุกรุ่นครับของหลวงปู่
ครับผมขอบคุณน้องมากเลย
ครับผมขอบคุณ
ครับผมสวัสดีครับ
และขอฝากเพื่อนๆ เข้ามาชมแล้วฝากกดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หนุ่มออนทัวร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามครับ